ลักษณะนิ้วก้อยซึ่งเชื่อมโยงกับดาวพุธเชื่อกันว่านิ้วก้อยคือควบคุมการสื่อสาร สติปัญญาการมีความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามหากความยาวนิ้วก้อยมีความยาวสั้นกว่าข้อต่อสุดท้ายของนิ้วนาง อาจบ่งบอกว่าคุณนั้นจะประสบปัญหาในการปฏิสัมพันธ์และการสื่อสารทางสังคม ขาดความสามารถในการปรับตัวรวมถึงอาจประสบปัญหากับความท้าทายในการแสดงตัวตนต่อหน้าชุมชน นอกจากนั้นคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ คุณมีแนวโน้มที่จะเก็บตัวหรือชอบทำงานอยู่เบื้องหลังมากกว่า คุณอาจประสบความสำเร็จมากขึ้นในอาชีพเมื่อคุณสามารถทำงานได้อย่างเป็นอิสระ เช่น นักวิจัยนักเขียนหรือด้านเทคนิคช่างซ่อม แต่คุณอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรืองานที่ต้องให้ความสามารถในการปรับตัวสูง จากลักษณะนิ้วหัวแม่มือบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักมาก เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ในความรัก คุณเป็นคนประเภทช่างฝันที่มักมีความหลงไหลในความรักเมื่อยามใดที่คุณตกอยู่ในห้วงความรักกับใครสักคนโลกทั้งโลกของคุณจะเป็นสีชมพูทันที ในบางครั้งคุณถึงกับเลือกที่จะไม่สนใจทำงาน หรือทำสิ่งอื่นใดเลยในขณะที่คุณตกอยู่ในมนต์แห่งความรัก คุณต้องการให้คนที่คุณรักมาสนใจและเอาใจคุณมากๆ คุณต้องการการบอกรักกระซิบรักต่อคุณบ่อยๆ ในทางตรงกันข้ามความรักอาจจะทำให้คุณเกิดความคลั่งขึ้นมาได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ เมื่อคุณรู้สึกว่าคนรักไม่ให้ความสนใจเมื่อไหร่ คุณอาจจะทำให้โลกแตกได้ทันที ดังนั้นคุณต้องระวังความคิดของตัวเองบ้าง ไม่ควรหวาดระแวงกับคนที่คุณรักมากเกินไป ความสัมพันธ์ของนิ้วคือนิ้วกลางยาวกว่านิ้วชี้ ซึ่งยาวกว่านิ้วนางและนิ้วก้อยมีความยาวมากกว่านิ้วหัวแม่มือรูปแบบนิ้วนี้บางครั้งเรียกว่ามือ สามเหลี่ยมคว่ำ หรือ มือน้ำ อาจบ่งบอกได้ว่าผู้ที่มีลักษณะนิ้วมือแบบนี้นั้นมีความคิดสร้างสรรค์และอย่างรู้โดยธรรมชาติ มีศักยภาพในการแสวงหาความสุขทางอารมณ์ด้านศิลปะหรือจิตวิญญาณ นิ้วกลางที่ยาวขึ้นนั้นเกี่ยวข้องกับธรรมชาติที่ขยันขันแข็ง ในขณะที่นิ้วนางที่สั้นกว่าอาจบ่งบอกถึงการขาดความเด็ดขาดในการตัดสินใจ ความยาวของนิ้วก้อยที่มากกว่านิ้วหัวแม่มืออาจบ่งบอกถึงความเป็นนักคิดนักสื่อสารและมีศักยภาพในการสร้างสรรค์และการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆมีลักษณะบุคลิกภาพเฉพาะตัวและเส้นทางอาชีพที่เป็นไปได้ ผู้ที่มีอัตราส่วนนิ้วรูปแบบนี้อาจเหมาะกับอาชีพที่ต้องการความใส่ใจในรายละเอียดของงาน การลงมือปฏิบัติจริงและใช้ทักษะการแก้ปัญหาต่างๆในขณะเดียวกันก็มีการนำความคิดสร้างสรรค์มาใช้ร่วม เช่นอาชีพนักดนตรี นักร้องนักเขียนหรือศิลปะ ศิลปินจิตรกร นอกจากนั้นยังอาจมีความเชี่ยวชาญในสาขาที่ต้องใช้สัญชาตญาณและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เช่นนักจิตวิทยาหรือผู้แนะนำการให้คำปรึกษาทางจิตวิญญาณ หมอดู นอกจากนี้คุณยังอยู่ในกลุ่มที่มีความสามารถในการสร้างสมดุลของแนวทางและมุมมองในอาชีพที่แตกต่างกันอาจทำให้คุณประสบความสำเร็จในอุตสาหกรรมหลายๆด้าน แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือ การตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง